สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม WWE 2K24 กัน คลิปนี้จัดให้ตามคำขอ แมตช์จับกดที่ไหนก็ได้ มาก่อนเลย แชมป์หญิง WWE เบียงก้าบีแล สาวเปีย แมตช์นี้ไม่ได้ชิงแชมป์นะครับ เจอแบบเฉยๆเจอเอามัน ไอคนขอเขาไม่ได้ request ว่าจะชิงแชมป์บอกแค่ว่าเนี่ย ให้สาวเปียนะ เจอกับลีอาริปลี่แมตช์จับกดที่ไหนก็ได้แค่นี้เลย สายเปียก่อน
Bianca Belair always has such a big smile on her face. Well, that's just because Bianca hasn't realized you're down here yet.
มากันค่ายรอนะ คลิปนี้ มาละ สาวสายม่วง ฉายามามีหรือมามาลีอาลิปลี่ตูม วันนี้มาลุกนี้เลยก็ในเลสเมเนีย 41 เนี่ย ก็น่าจะเป็นแมตช์สามเศร้าแน่นอน รอดูว่าจะสนุกขนาดไหนนะ
It's no easy task to face down Rhea Ripley.
แต่แอดเชียร์อิโยสกาย เชียร์คนเอเชียด้วยกันครับแต่เพลงเปิดตัวลีอานี่มันจริงนะ เพลงแบบร็อก EST เต็มสนามเลย ไม่เชียร์มามี่เลยเหรอ งอนนะเว้ย กลับบ้านเลยเว้ย ไม่ปั้มแล้ว <laughs> อ่ะล้อเล่นนะ โค้ดไลน์เลย มาเปิดก่อน เจอแทงเข่าสวน โดน reverse ตกข้างล่าง มาจับกดที่ไหนก็ได้ เต็มที่เลย ขอขึ้นคล่อมก่อน
Laugh at these things.
ไม่ได้จะเสียวนะนี่ เอาหัวมง อย่าคิดไปไกล
Our announce tables desecrated.
กระทืบ ตืบเลย ตืบย้ำๆ
That one misses the mark.
อัดรัวๆ
To the midsection.
เอาเจอศอกสาวเปีย ปล่อย จะเล่นเยอะไปแล้ว ตาฉัน เหวี่ยงไป วิ่งวิ่งดิดดิด จิกหัวฟาด เอาเจอหลอยโกด ได้แค่หนึ่งนะหนึ่งเดียวในใจคุณ ไม่ใช่ละ มาเจอท่ารีดนม โอ้ยแบนหมดแล้ว
With malicious intent. Each of those boots seem to get heavier.
เอาปล่อยสักที จับขยันจับ
Off with an elbow.
มานี่ ขอต่อย เน้นต่อย รัว
Heartless competitor in the ring.
เอาให้ยับเยิน
True, but even the most rule-abiding superstars have
ต่อเนื่อง
occasion of a no
เอาเวียงใส่เสาครับอันนี้
rules. There's no wrong and right.
หน้าโดนเสานะเจ็บหลัง เอาไปหยิบเก้าอี้แล้วสาวเปีย เดือดแล้วนี่ตีไป ทีเดียวพอกด ฉันรีบ แม่ได้หนึ่งเดียว
Impressive to not even allow it.
ไม่รู้จะรีบไปไหนนะ เอานี่ก็ลอยกดเก่งเหลือเกิน นับ โอ้ยไม่ได้
Before the one count.
เผลอเป็นลอยมามี เอาเจอทุ่ม
Stops Ripley's attack.
เอาอู้เจอเข่า จุกไหมล่ะ
Big forearm.
มามีเอาเจอแทงเข่าสวนเป็นไง เดือดเว้ยเฮ้ย
For another back and forth we go.
ตบหน้าหมุนเลย จับเสย
Suplex.
เอาสาวเปียได้เปรียบ เหวี่ยงไป เอาเจอถีบสวนเอาไม่เป็นไรเลย นี่มันแมตช์สตรีเหล็กชัดๆ
Goodness, did you hear that chop?
จับเสียบ
Looking for a vertical
อันนี้จะเป็น vertical suplex นะ
shows up.
โชว์อัพหน่อย กว่าจะทิ้ง
Crash landing.
หายคู่เลย ตื่นละสาวเปีย ก็ปั้มที่ไหนก็ได้เนาะจับกดที่ไหนก็ได้ก็เต็มที่ ไม่ขึ้นเวทีเลย มัดเล็กดอกไป ไปลื้อของจ้า
For something beneath the ring.
โอ้เป็นกีตาร์นะ จะมาดีดเหรอเปล่าเอามาตีหัวมันเนี่ยโอ้โห โหดเหลือเกิน จับลาก ลากทำไมนักหนาเรา ศอกดิ จับเวียงเจอเสาบ้างนะเสาเปียเป็นไง ทุบให้น่วม
Starting to tire a little.
ไม่ต้องลุก ขอเก๊กก่อน เท่ไหมจ้าหมามินี่แน่ เอากดเลยกรรมการอยู่เปล่า แม่ นึกว่ากรรมการไม่อยู่ ตื้อไป ไม่ต้องลุก แม่ขยันโชว์นะหมามีเนี่ย <laughs> ติดเล่นซะละ วิ่งมาเจอซาเปียสวนไง เล่นนักจะโดนเล่นบ้างละ จับเวียงเอา reverse แม่กรรมการถอยก่อน leg drop ซ้ำ ก็ใส่กันเรื่อยๆเอาสปริงมาอีกแล้ว มันนัวต่อ ทุบไป ทุบต่อหน้าเด็กเลย เป็นไงล่ะยะ ฉันโหดไหมเด็กน้อย
Slips out of the way there. What reflexes?
นัวอย่างเดียว ไม่ต้องลุก
With authority.
เอา reverse จ้า กิ้งไป ทำไรครับพิซึมแถบเหรอเอา เจอปัดขา โกดเลย ยัง โอ้ตรงนี้มีเด็ก3คนดูเรียงกันเลยนะโอ้ โหดต่อหน้าเด็กแล้ว มาต่อ จับเหวี่ยงใส่บันได ทำไรครับ จับเป็น อู้เป็น German suplex นะ จุกท้องเลยอุ้ย จับ finisher เลยเหรอ มานี่ขึ้นบาไปแล้ว KOD เรียบร้อยอะโกดกรรมการไปไหนโลนับ อู้ได้แค่2ยังไหวนะมามิ เอาลอยอีกแล้ว เผลอเป็นลอย ยังนะโอ้โห อย่าเผลอให้มามิเชียว เหวี่ยงไปเลยอีลอย ไปไหนครับสาวเปีย มาลื้อของ กีตาร์อีกแล้วแม่ ตีมันดีเอาเจอถีบกีตาร์กระเด็นเลย มานี่ ทำเป็น abdominal stretch เอาทุ่มทิ้งเลย รอจังหวะไม่รอละ กระทืบก่อน
And Bianca's pushing through and keeping herself in this matchup.
จะใส่ อะไรครับ
The EST's been pushed to the limit, but she might be able to close this one out.
จับเวี ยง กิ้งไป เอาจะเล็กดอบโอ้ยรอบนี้ตูดจ้ำเบ้า ว้าวไง เหวียงไปเอารอบนี้แกโดนนี่เต็มๆ ขอต่อยหน้าหน่อยนี่เซ็นเซอร์ด้วยบาริเคด
My God. And returning to the ring.
ขึ้นมารอจ้ะโอ้ยเหนื่อยพักก่อน
Not backing down and letting her know it.
มาหายเหนื่อยละ ลงมาเหนื่อยต่อ
With no countouts, there's nothing keeping her inside the ring.
เจอเหวียงเลย กิ้งไป
Uh-oh, clearing off the announce table.
มาลือโตครับสาวเปีย
About to go from bad to worse.
จะใส่อะไร
This is not going to be pretty.
มา
I don't want to see this happen.
จะเสร็จละ Chicken wing โอ้โห facebuster
Getting dangerously close to our
ท่านี้ก็คล้ายๆท่าแกมสแลมหรือเจเด็ด
telling what's underneath the ring tonight.
มาละไม้เคนโดครับ
EC Dub has a kendo
ตีหน่อย
to the proceedings.
สะใจ
And agile
ตีได้ทีเดียวอ่ะรวบดีกว่า
takedown.
แล้วก็จะใส่ KOD อีกเลย เอารอบนี้ ว้าวครับ โดนศอก
Saw it coming and slowed it down with the back elbow.
เอาลีอาเอ้ยไม่ใช่สาวเปียบจับขึ้นไป ขึ้นมาเอาโดนโค้ดไลน์หล่นมาใหม่
This arena is
<laughs> ขึ้นมาวิเดียว
The desk is shaking.
ลงมาอีกแล้ว เอาเก้าอี้เจอถีบหน้าขมำ
Oh, man.
มา เล่นงานขานี่แน่ สร้างจุดอ่อน ในเมื่อมันเจ็บขาก็ซ้ำแผลเก่าครับ นี่ single Boston Crab
Pressure. Oh, my goodness, critical
ยอมเปล่า
counter plan.
ยอมก็บ้าแล้ว จับมาเอาดิ้นอีก เจาะยางโอ้ยซ้ำ
With a chop block.
แผลเดิม
This is it.
กดเลย กรรมการไปไหนแล้วนับ โอ้โหยังนะ
She just dug down deep there, but I don't know if she'll be able to do it again.
จ๋อง จ้า มาโอ้โหเจอศอก
Just turned it around.
คู่นี้ก็ อัดเรื่อยๆมาเหวี่ยงขึ้นไป
Ripley's game plan.
ไม่ใช้จ้ะ ขออัดด้วยฝีมือโอ้โห ช่างคนดี กระทืบเอาหลบเจอเตะโอ้โหขาพับเลย แล้วก็วิ่งมาลูบ
The mat.
ก็เน้นอัดหนักคู่นี้ มาลาก จะทำอะไร ไม่ต้องรู้
Man, right to the arm.
เอาละได้องศาเสร็จเลย
The powerhouse
รับไปปีซึมแถบ
force her opponent into submission.
ถ้า submission นะกูยอมเปล่า
Bianca Belair is serious.
ยอมไหม
Looks like she has other plans here.
ขี้เกียจล็อกละ
I think she was just looking to soften her up a little.
มาขึ้นเชือกดีกว่า ใส่ frog splash วะเอาเป็น flying elbow นะ กดเลย
Two.
กูยัง
Where is she finding the strength?
คู่นี้ก็ อืดๆอยู่
Unreal.
มาขอพักก่อน เจอยายเปียนี่
Turning up the factor.
ไม่ง่าย โอ้ย เล่นเอาแรงฉันหมดเลย ทูบ
Forearm and attacking above the shoulders has become the strategy here.
เริ่มเหนื่อยๆอะเหนื่อย เอาเวียงไป รอจังหวะ หมายัง เอาไม่มาตัวเองนอนเอง
Turn the tide.
แล้วก็เป็นสาวเปีย จับโขกนวม ซ้ำด้วยศอก นั่งเลยเหรอ
Puts the boot to the midsection.
เจอ ตืบ เจอเท้ายันกดเข้าไปอีก โอ้โหย มามี โอ้ย
Ripley is square in her sights, extremely
กลาง ปีกแล้ว จะใส่เต็มๆ มา
Say goodnight.
เค โอดี โอ้ย
Will Belair close this out?
หลับแล้วอะกด นับ เรียบร้อยครับ ไม่มี one more time ครับ
Victory.
หลับไปแล้วเรียบร้อย สาวเปีย เอาชนะ ลีอาริปลี่ไปได้นะ แมตช์ก็ตึงๆอยู่
A tremendous victory tonight for Bianca Belair, able to take her
แต่เสียดายตรง ไม่ได้เดิมพันแชมป์มาเลย
Rhea Ripley to the limit and then some.
แต่ก็ถือว่าแมตช์โอ เค
Two young and hungry superstars left it all in the ring.
ปรบมือให้ฉันหน่อย
Neither woman has anything to be ashamed of.
แมตช์ 4 ดาวครึ่งนะ
Victory belongs to the EST of WWE.
ไม่ธรรมดา